สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามโค้งสุดท้ายของแม่เขียวน้อยนะครับฝันได้เป็นตัวแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ปู่มาให้เลขสี่ตัวนะครับน่าจะเป็นเลขลาวอีหลีนะครับเรื่องวันนี้เอานะครับเทิงฝันว่าได้ออกไปนะครับน่าจะมีโชคอยู่ดอกนะครับลองไปติดตามโค้งสุดท้ายมักตัวใดก็เรียกเอาขอให้มีโชคกันครับสวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
นะครับวันนี้ก็มาตามมือโค้งสุดท้ายแล้วเด้นะครับบ่มีอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
พี่น้องก็ว่าป๊าดประทายหลายฟันซุมือเด้อ
<laughs> เอ้ยฝันได้ฝันดีขนาดคน
<laughs> นั่นแหล้ว
เออเนาะคนคิดจังไดเนาะ
ก็ก็เนาะก็ฝันดีให้เอฟ
อืม เฮาก็
ซี นั่นล่ะ
ไอ้มันบ่เข้าฟันบ่ถือเที่ยก็บ่ได้ถ่ายดูวันนี้เนาะ
ค่ะ
มันก็เข้าเกือบทุกเที่ยเด้ตามที่สังเกตมาเนาะล่าสุดนี่ก็ให้สังเกตดีๆเลขบ่เกี่ยวให้ตอนใดมาเข้าลาวสตาร์ตอนทุกเที่ยเด้
จ้า
ว่านเขา
ระวังดีเนาะลาวสตาร์
ว่านเขาพัก
ว่านเข้าสี่เก้าลาวสตาร์เนาะ
จ้า
ที่เขาว่าพญานาคเนาะ
แม่น
อืมพญานาคมันก็ตีเก้าสี่กับเจ็ดสี่
จ้า สองตัว
เออแต่คนนั้นก็ซื้อว่าเขากันเนี่ยอันคลิปแรกๆเขากับเขาลาสตากันหมด
ไอ้
ไอ้หนึ่งสองแปดออกสองแปดเนาะ
เออ แม่น
ลาสตากันแต่ก็เป็นยังขึ้นในท้ายดูเพราะว่าคนฝันแม่นได้เห็นไหนเนาะ <laughs> แต่ว่าตามคนฝันแม่นตามไปเห็นว่าล่ะ เอฟ ซี ก็อยากให้คนฝันแม่นนะเนาะ
ค่ะ
อืมก็อยู่กับดวงเขาว่าล่ะคือว่าเลขทั้งวัดทั้งมวลคลิปแรกมาเลยก็ลงอายุทักษิณนี่เด้ลงสีแดงมันเกิงเนาะ
จ้า
ลงอายุทักษิณลงวันเกิดลงฮอดตำแหน่งนายกเราพี่น้องก็จะเห็นอยู่ทุกคนอยู่แต่ยังไม่มีใครซื้ออยู่สองหกสองสองหกเรามันอยู่กับดวงเนาะ
แม่น
เอฟซีก็อย่าไปเอ่อโทษผู้เอาฝันให้ได้เฮาเด้นะครับมันอยู่กับดวงไผดวงมันให้ว่าบ่มีก็คือมีอยู่นะหกสองสองหกลงแต่คลิปแรกเนาะเขียวเนาะ
จ้า
เอามื้อนี้ก็คิดว่าว่าให้หลายดอกบ่เนี่ยเป็นหยังวะเด้เพราะว่ามันมาขวัญอยู่คลิปสุดท้ายคลิปนี้แล้ว
จ้า
เนาะไม่เขียวเนาะ
จ้า
คิดว่าจะเป็นอยู่คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วปู่ตั้งใจมาให้แล้วเพื่อหยังก็เชื่อว่าให้พี่น้องว่าหลายตัวนั่นแหละ
แม่นอยู่จ้ะ
เพราะว่ามันสองฝันมันก็หลายเนาะ
แม่น สองฝันก็หลาย
บาดนี้มาฝันนี่มันมาว่ามันเป็นร่วมพุ่นนะถ้าว่าเพิ่นมาจับจ่อลงให้หน่อยๆเด้อบัดนี้
แต่ว่าเพิ่นมาจับคู่ให้เลย
ครับ
จับตัวเลขให้เลย
อืมถือว่าเอาชัดเจนเด้อบัดนี้นะครับ
ค่ะ
เอาผู้ใดมักฝันนี่ก็คือสิฝันนี่แหละเป็นหลักคือว่าเด้
ฝันนี่แหละแน่เนาะเพราะว่าฝันมือออกเลย
อืม มันมาร่วมสู่ตัวไหมในสองฝันมันก็มีในนี่บ่ด้วยกันไหม
จ้า
อ่ะไม่เกี่ยวลองเราของฝันไม่เกี่ยวของเมื่อคืนล่าสุดให้ฟังเนี่ย
จ้า
อธิษฐานแบบใดก็ลองบอกความครับ
จ้า มื้อคืนนี้ อั่น อธิษฐานว่า อั่น ปู่เอ้ยเลขมันหลายตัวให้ลูกมาบอกลูกโลดสิให้สามตัวก็มาให้สิให้สองตัวก็มาให้โลดว่าซั้นเลยฝันว่าอั่นไปทำงานกรุงเทพไปอยู่แถวสำโรงนั่นล่ะไปหยิบผ้าอยู่โรงงานหยิบผ้าบัดนี้ก็เลยออกบ่ทันได้ห้องได้อิหยังดอกไปฮอดแต่ว่างานน่ะได้แล้วก็เลยสิหาห้องเช่าเลยเลยไปว่าไปกราบสักการะอั่นช้างสามเศียรเบิ่งกันนะว่าซั้นก็เลยเข้าไปเข้าไปไหว้เพิ่นแล้วบัดนี้กราบเพิ่นบอกว่าลูกมาแต่กวางแต่ไกลก็ให้ลูกไอ้มีโชคมีลาภเด้อให้ได้ห้องเด้อเพราะว่าคันบ่ได้ห้องตายแท้ๆว่าซั้นก็เลยนอนหลับอยู่ใต้ท้องเพิ่นน่ะในความฝันก็เลยเลยฝันว่าไปนอนหลับบัดนี้อั่นโดนเติบเลยมีผู้เฒ่าผู้ชายมาปลุกหนูหนูตื่นไอ้พิพิธภัณฑ์จะปิดแล้วว่าซั้นหนูมาจากไหนก็เลยว่ามาจากต่างจังหวัดมาอั่นทำงานหยิบผ้าก็หาห้องเช่าบ่ทันได้บัดนี้ผู้เฒ่าผู้ชายผู้นั้นเพิ่นเลยว่าพอดีบ้านตาว่างอยู่ห้องหนึ่งเอาไหมก็เลยว่าถามตากลับไปว่าบ้านตามีคนตายใส่บ่ห้องนั้นก็เลยว่าไม่มีหรอกจะเอาไหมล่ะก็เลยว่าเอาเพิ่นเลยพาเข้าไปในห้องบัดนี้เบอร์ห้องน่ะมันเลยเป็นห้าสิบสามทับแปดสิบเก้าห้าสิบสามทับแปดสิบเก้าเพิ่นเลยถามว่าเอาเอาไหมหนูก็ว่าเอาถ้าไม่เอาหนูก็ไม่มีที่อยู่ที่นอนว่าซั้นก็เลยได้เอาเลยได้เข้าไปอยู่ในห้องนั่นล่ะก็เลยตื่น
ตื่นเลย
ตื่นเลย
ในฝันนี่ไปยิบผ่านเลย
แม่นไปสมัคร
ก็เลย ก็เลยว่าจะไปใส่บ่น่ะ
ก็ไปสมัครงานได้แล้วในโรงงานหยิบผ้าน่ะบัดนี้ก็เลยบ่ทันได้ห้องเลยเลยมาหาห้องก็เลยคิดถึงเพิ่นว่าไปฮอดสมุทรปราการแล้วไปกราบไหว้สักการะขอพรเพิ่นกันนะในความฝันก็เลยมาไหว้เพิ่น
อืม เลยออกจากโรงงาน
แม่นเลยออกจากโรงงานกลับมา
นั่นล่ะอยากฟังอันนี้ล่ะ
ไหว้เพิ่นเลยออกจากโรงงานมามาไหว้เพิ่น
นี่ล่ะ
มาไหว้เพิ่นแล้วก็เลยเผลอหลับอยู่ใต้ท้องเพิ่นนั่นล่ะ
อืมนี่ล่ะนี่ล่ะสิ่งที่ข่อยอยากยินจากเจ้าคือคำว่าออกไปซื้อนี่ล่ะออกไปนี่ล่ะ
ออก
ออกว่ามันเนี่ย
ออกแล้ว
นั่นเห็นนะ
<laughs>
ฟังดีๆเด้อคือออกจากโรงงานไฟไหวสร้างสามเสียน
แม่น
ออกเด้
จ้ะ
ให้เขาว่าออกมักจะแม่น
นั่นล่ะ
เนาะเจ้าดีมีคำว่าออกเลยนะครับ
แม่นบัด บัดนี้นั่นล่ะก็เลยไปนอนหลับอั่นเจ้าของผู้เพิ่นดูแลเลยว่าตื่นได้แล้วหนูหมดเวลาแล้วจะปิดพิพิธภัณฑ์แล้วว่าซั้นเพิ่นเลยถามข่าวๆว่าไปจั่งใดมาจั่งใดนั่นล่ะเลยว่ามาจากต่างจังหวัดหนูมาหาห้องเช่าบ่ทันได้ห้องอยู่ เพิ่นเลยว่าเออบ้านบ้านตามีห้องว่างห้องหนึ่งพอดีเพิ่นเลยว่าจั่งซี้เดี๋ยวตาจะพาไปเพิ่นว่า
ไปเห็นแล้วก็ถือใจ
แม่น
เอาอยู่
ก็เลยเอา
อ่ะได้แล้วเนาะ
เลยเข้าไปอยู่ฮอดได้เข้าไปพู้นแหล้ว
เออเทิงเลขออกเทิงเขาแล้วนะ
จ้ะ
เออนี่น้ำกันเดียวกันเบิดเลยนะครับ ห้าห้าสามแปดเก้าเนาะ
จ้ะเบอร์ห้องนั้นห้าสิบสามทับแปดสิบเก้า
ครับผมธรรมดาเลขสี่ตัวนี่คือเลขเล่าให้เขาเห็นประจำเนาะ
จะคิด
จังล่าสุดที่สามตัวแตกก็เป็นห้าสามสามสี่เด้
จ้ะ
เอามันก็มาออก สามตัวเลยเนาะ
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สามนะครับงวดนี้นะครับ ก็สี่ตัวอีกแล้ว
จ้ะ
นะคงคงจะมั่นใจแล้วว่าเป็นเลขเล่าแน่นอน นะครับส่วนการตัดเหรียญแล้วแต่ดวงแต่บุญวาสนาไฟมันเนาะ
จ้ะ
เขาก็ตัดให้คร่าวๆนะครับเลขสี่ตัวตัดจับคู่สู่ตัวเนี่ยได้หกคู่นะครับแต่ก็สิซัด ตัดสามตัวนำพี่น้องก็ลองมักคือกันบ่สามตัวมักก็หาวิธีตัดเอาเองเนาะ แม่นเนาะไม่เขียวหน่อยเนาะ
จ้ะ
อืม ถือว่าชัดเจนเลยเนี่ยเลข ให้หาทำกับซ้ำว่าวันเกิดเออแม่น
อายุ
อายุอายุห้าสิบสามเหมือนกัน
ค่ะ
มืออีกจักเดือน
อีกเดือนเดือนหนึ่งวันที่หนึ่งนี่
ก็สิเต็ม
ตุลา
หนึ่งธันวา
แม่นก็สิเต็ม
ว่าไงห้าสิบสองย่างห้าสาม
แม่น
เนาะ
มัน
ห้าสองย่างห้าสามนะครับอายุไม่อายุไม่เขียวน้อยนะครับส่วนแปดเก้าเนี่ยแต่เขาก็เรียกพญานาคว่าเด้ พญานาคสัตว์ใหญ่เนาะบางคนก็ตีแปดเก้าอยู่ก็มีคอมเมนต์หลายคนเดียว
ติ
ก็เออก็เขากันอีกเนาะอืมก็บ่แน่ ก็วนเวียนกันอยู่นี่แล้วล่าสุดนี่ไม่เขียวขอว่าเป็นโตซะ
นั่นแหละ
ก็เลยได้สี่โตเป็นเลขเล่า
จ้ะแม่นขอว่าขอให้ได้เป็นโตซะเลขลาวมื้ออื่นซะมื้ออื่นก็สิได้ไป
นะครับ อืม
จำศีลบ่มีเวลามา อันนี้แล้วแม่นบ่มีเวลามาฝันแล้วนะ
ฝันนี่แล้ว เอาเป็นตัวมีตัวใดแน่อ่านพี่น้องฟังหน่อย
มี สี่ตัวก็ห้าสามแปดเก้า จับสามตัวให้ก็ห้าสามแปดแปดสามแปดเก้า สองตัวก็มีห้าแปดสามแปดห้าเก้าสามเก้าห้าสามแปดเก้าค่ะ
ครับผมตามนี้เนาะตัดออกมาได้หกคู่เด้เลขสี่ตัวนะครับ คิดว่าเป็นเล่าครับมันนี่เพราะว่ามันสี่ตัวเนาะ
ค่ะ
พี่น้องผู้ใดมักฟันแรกฟันสองก็ลองไปหาข้อมูลเอาเด้อนะครับก็สิบ่โชว์อีกเนาะให้โชว์อีกก็สิเป็นหลายเลขเป็นการ ตัดสินใจบ่ได้
จ้ะแม่นอีหลีคัน
ค่ะ
ให้พี่น้อง
มาโชว์
มักในฝันได้ก็เรียกเอา
มาโชว์ยามมื้อแลงนั่นแฮ่งตัดสินใจบ่ได้มันจ้อ
อืม ครับตัวนี้ล่ะนี่ เบิ่งเอาเลยนะครับสี่ตัว ออกไปไหว้ฟางสามเสียนนะครับไปนอนรับใต้สามเสียนผู้เฒ่าเลยมาปลุกเอา
จ้ะ
มานอนนี่นี่ลูกพิพิธภัณฑ์ปิดแล้ว บ้านพอมีหมองเศร้าอยู่ไปเศร้าบ่เนาะ
จ้ะ
กาคงสิเป็นหลวงปู่ ก็ได้เนาะมาบอกเนาะมาแฝงกายในความเป็นผู้เฒ่าเป็นปู่หรืออาจจะเป็นผู้ผู้รักษาเจ้าที่หันก็ได้
จ้ะ
นะครับพาไปเอาเนาะก็ได้เลขห้องหาสามทับแปดเก้านะครับมาตัวใดเรียกเอาพี่น้องนะครับ ฝันนี่แหละคิดว่าคือหมู่
นั่นแหล้วบอกเป็นโตโพนโลนอยู่เทิงพาไป
นะครับ อืม
บอกว่าห้องเบอร์ห้าสิบสามทับแปดสิบเก้า
อืมอืมก็ชัดเจนเนี่ยเนาะ
จ้ะ
เอาขอบคุณพี่หลายเด้อนะครับ ที่ร่วมทำบุญมายังหลายอย่างหลายแนวเนาะก็ยังมีคือเก่าอยู่นะครับก็มีหลายท่านหลายคนให้คะแนนมาเรื่องกฐินก็มีอยู่ให้แม่เขียววันผมให้แม่เขียวเบิ่ง
มีภาพช้างสามเศียรสมุทรปราการ
สมใจ เนาะก็ถือว่าสุดยอดเนาะเอาเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์พี่น้องสำหรับตัวนี้เพราะว่าก็สิมอบมื้อนี้ล่ะแต่ว่าสิได้ร่วมอยู่เนาะเอาขอบคุณแม่เขียวน้อยหลายเด้อนะครับฝันดีๆก็บ่แพงเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แบ่งปันงวดนี้ขอสามตัวแตกคือเก่า
บ่แพง จ้ะให้ได้
อืมผู้ใดดวงดีก็ให้จับถือสามตัวแตก
นำกัน จ้ะเพราะว่า
ผู้ใดดวงบ่แห้งเท่าเพิ่นก็ให้สองตัวแตก
จ้ะ <chuckles>
ผู้ใดบ่มีดวงดีก็ซื้อตัวใดซุ่มไปก็มันถือน้ำหมู่โลด
แม่นอยู่สิไปสวดมนต์ภาวนาให้อีกมื้อแลง
อืมแรงอีกอธิษฐานให้มีโชคเนาะ
จ้ะ
เอานะครับ
มื้อแลงสิไปสวดมนต์ให้
แรงบุญเพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นก็สวดมนต์ถูกวันศีลใหญ่
เอฟซีอีก จ้ะช่วงเข้าพรรษานี่ล่ะเอาดันเอาให้มันจบให้มันได้ออกพรรษานะ
อืมไป ครับก็จะไปสวดตลอดเลยถูกวันศีลใหญ่เนาะ
จ้ะทุกวัน
สวดแต่สวดจนเช้า
แม่นสวดจนแจ้ง
นะครับ อืมถือว่าก็แรงบุญเนาะเพิ่นพาเฮ็ดพาทำเนาะเอาเฮาก็สิมีโชคมีเขียวน้อยเรื่อยๆไปพี่น้องต่อยอดกันไปเรื่อยเนาะจนฮอดมื้อถวายเนาะมีเขียวน้อยเนาะ
จ้ะขอให้ได้โชคกันไปเรื่อยๆจนฮอดมื้อไปถวายแล้วก็มีต่อไปอีกได้ไปสร้างแนวใหม่อีก
อืม ครับก็มี เอฟ ซี คุณแม่บุญบ่แม่บุญใจดีเนาะ
จ้ะ
เออแม่น้อยแม่น้อยใจบุญ ส่งมาพันหาอยู่เออส่งมาพันหากันร้อยคะแนนเนาะ
จ้ะ
ว่าจะพากันซื้อโซลาร์เซลล์ไปถวายวัดเพิ่นเนาะพันหามันก็น้อยอยู่ก็เลยเออเก็บไว้ก่อนก็สิรอไปหาพี่น้องมีโชคมื้อนี้ก็หาอยากร่วมในโครงการนี้ก็ได้กัน
จ้ะ จ้ะ
โครงการไฟโซลาร์เซลล์เนาะให้วัดป่าเพิ่นมีแต่ไฟอยู่แต่ไฟน้อยๆแผ่นน้อยๆนึงเอาพอใส่พอเฮ็ดหยังเพิ่นนะครับเออมีผู้เป็นต้นเป็นกอมาให้เฮาแล้วเฮาก็คอยขยับขยายกันไปเนาะให้ได้ก็เพื่ออยากร่วมโครงการนี้ก็ต้องว่ากันเนาะเอาขอบคุณแม่เขียวน้อยครับเด้อนะครับวันนี้ขอสามตัวแตกสองตัวแตกเนาะนะครับ
จ้ะ
เอาแม่ตุ้ยสรุป
สรุปว่าเพิ่นไปทำงานโรงงานเย็บผ้าอยู่ อั่น อยู่กรุงเทพ เพิ่นก็เลย อั่น บ่มีบ้านเช่าก็เลย ออกมาหาบ้านเช่าว่าซั้น ก็เลยไปพ้อ อั่น
เว้าออกมาอยู่
เลยไปพ้อ อั่น
ไปไหว้ช้างสามเศียร
เลยไปไหว้ช้างสามเศียร ก็เลยไปนอน นอนหลับอยู่ใต้เพิ่น เพิ่นว่าซั้น บัดนี้ อั่น ก็เลยมีผู้เฒ่ามาว่า อั่น มีหม้องอยู่บ่ว่าซั้น เพิ่นก็เลยว่าบ่ทันมี เพิ่นก็เลยว่าสิพาไปว่าซั้น ไปห้อง ไปห้องของเพิ่นล่ะ เพราะมีห้องว่างอยู่ว่าซั้น ก็เลยไป สิเอาบ่ว่าซั้นว่า เขียวน้อยก็เลยว่าเอาอยู่ว่าซั้น ไปห้อง อั่น พักของเพิ่นนั่น อ่า อั่น ห้องนั้นก็เบอร์ห้าสามทับแปดเก้าว่า ก็เลยจับสามตัวให้ ห้าสามแปด สามแปดเก้า ห้าแปดสามแปด ห้าเก้าสามเก้า ห้าสามแปดเก้าค่ะ
เอาไปโชคให้ดีเนาะมีใช่เนาะนะครับ เพิ่นได้ออกไปไหว้ช้างสามเศียรนี่เด้อพี่น้องเนาะอืมแล้วก็ได้เอาห้องที่เพิ่นมีห้องว่างก็ได้เอาเนาะ
ได้เอาได้เข้าไปอยู่เลย
เอาเถอะ เทิงออกเทิงเข้าพี่น้องเอ้ยโชคได้แท้งวันนี้เอาเอาให้ได้เด้อพี่น้องเนาะผู้ใดมีดวงไงถือสามตัวแตกเด้อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดบ่มีดวงก็ได้สองตัวเด้อนะครับเอ่อผู้ใดบ่มีดีก็ให้ซื้อน้ำใดก็ถือน้ำข้าเจ้ารถ
แม่นสมพรไป
อ่ะโชคๆมันๆครับสุขสุขคนร่ำรวยๆครับขอบคุณพี่เขียวน้อยหลาย
ค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ